วันนี้เจี๊ยบจะมาทำเมนูอาหารว่างกัน นั่นก็คือ Sandwich วัตถุดิบก็มีปูอัด ขนมปัง ทูน่ากระป๋อง ผักสลัด น้ำสลัด ขั้นตอนการทำ ทาน้ำสลัดจนทั่วแผ่น ตามด้วยทูน่า ปูอัด ตามด้วยผักสลัด ตบท้ายด้วยน้ำสลัด นำขนมปังมาประกบกัน แบ่งเป็นชิ้น เสร็จแล้วค่ะ Sandwich จะทำเป็นอาหารว่างก็ได้ อาชีพเสริมก็ดี ถ้าชอบคลิปนี้กดถูกใจกันด้วยนะ ใครมีไอเดียอยากจะแนะนำคอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะ